สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยก็กำลังจะไป เที่ยวนะคะ ก็คือไปชมพระอาทิตย์ตกนะคะ วันนี้เราจะไปที่ลานนับดาวนะคะ ก็คืออยู่ที่เขื่อน เป็นลานน้ำที่เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ แต่ตรงลานนับดาวเนี่ยจะเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะ ตอนนี้ป้าหนุ่ยกำลังจะออกเดินทางนะคะ ตัวจังหวัดนะคะขอนแก่นนะคะ ออกมาตรงจุดนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็เข้ามาในเส้น ด้านในแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเส้นนี้นะคะ เราสามารถขับไปถึงเขื่อนอุบลรัตน์ได้ถึง 38 กิโลนะคะ แต่ตรงจุดที่เราไปเนี่ยจะถึงก่อนตัวที่เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เราจะไปที่ลานนับดาวกันถนนก็จะเป็น2เลนแบบนี้เลย ตอนนี้ต้องลองมาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยมายามเย็นแล้วนะคะ คือ 5:30 คืออากาศช่วงนี้นะคะ ตอนวันร้อนมากนะคะ ตอนเย็นก็อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนวันอุณหภูมิประมาณ 32 ถึง 35 องศาเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน นะคะเขื่อนอุบลรัตน์เลี้ยวซ้ายนะคะ ตอนนี้เราก็ขับเข้ามานะคะ เราก็จะถึงทางแยกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ ถนนจะเป็น2เลนแล้วก็คดเคี้ยวเป็นบางช่วงนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขื่อนอุบลรัตน์เลี้ยวขวานะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะ 13 กิโลนะคะ เส้นทางริมตรงเส้นนี้เลยนะคะ น่าจะทันนะคะอีก 13 กิโลเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เรา ผ่านลานแล้วเราก็จะเห็นวิวข้างทางที่เป็นเขื่อน อุบลรัตน์แล้วนะคะ พระอาทิตย์ของเรายังอยู่สูงอยู่เลย อ้าว บังไปแล้ว นะคะทางก็จะคดเคี้ยวแบบนี้เลยนะคะ เราก็เห็นวิว ริมเขื่อนนะคะ เส้นนี้บางครั้งเวลาน้ำ ฝนตกหนักๆน้ำท่วม นะคะตอนนี้เรากำลังเข้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองแล้วนะคะ วิวดีมากเลยนะคะ โอ้ยสวย วิวดีนะคะ ตั้งแต่ถนนเสร็จแล้วเราก็สามารถขับได้อย่างคล่อง อันนี้มาเมื่อก่อนนี้คือเขากำลังทำทางนะคะ ตอนนี้ทำทางเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเราขับรถเลียบทางเขื่อนเลยนะคะเนี่ยค่ะ เลาะริมเขื่อนไปนะคะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะคะป้านุ้ยก็จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ ก็คือลานนับดาวนะคะ ขึ้นเนิน นี่เลย ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ก็จะแห้งแล้งไปเลยนะคะ ชอบหน้าฝนมากกว่าเนาะ ก็จะเขียว โสดนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะผาสละโสด ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ไงลูกชิ้นอะไรก็มี ก็มาจอดรถแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คอิน อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะ ถ้าเราขับมาเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นทางผ่านที่เราจะต้องขับออกไปนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จอดรถอยู่ริมข้างทางเลยนะคะแล้วเราจะเดินลงไปข้างล่างกัน บริการนักท่องเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปกันเลยค่ะตอนนี้ป้านุ้ยก็เดินลงมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เดินลงมาตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วยนะคะ ห้องน้ำเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย นี่นะคะนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน ป้านุ้ยก็หามโต๊ะเก้าอี้มาอยู่ เนี่ยมันก็เดินขึ้นเดินลงตรงนี้แล้ว อย่าเดินขึ้นเดินลงมาแล้วนะคะ บรรยากาศข้างล่างมันแบบนี้เลย มีทะเลลงไปตรงนู้นนะคะนี่พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้ว วิวดีอะวิวดี พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ เราเดินมา ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะคะ ที่เขามีบริการให้เช่านะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เขาก็มาแบบชมพระอาทิตย์ตกนะคะ ตอนนี้ก็ 5:45 นาทีแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ป้าหนุ่ยก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ ใช้เวลามาจากขอนแก่น 50 กว่านาทีเลยนะ เกือบชั่วโมงนะคะ มี เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ก็จะเห็นคนเต็มเลยตรงโขดหิน ในที่สุดนะคะพระอาทิตย์ก็ตกดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นพระอาทิตย์อยู่ ไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ ตอนแรกก็ตกมาตั้งนานแล้ว เราก็เจอเมฆไป2 รอบนะคะ วันนี้ก็เลยเก็บ วิวสวยๆนะคะพระอาทิตย์ตกดินลับขอบฟ้านะคะ ที่ลานนับดาวนะคะอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาชมวิวแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะแต่ต้องมาถึงก่อน6 โมงเย็นนะคะ จะได้เก็บภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ป้าหนุ่ยก็ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ จะไปที่ไหนอีกก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป อาจจะเก็บคลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ป้าหนุ่ยซูมนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ให้ป้านุ้ยด้วยนะคะ